ไปแล้วนะครับวันนี้เที่ยวแรก ไปส่งบ้าน Toy caraudio นะครับ เก้าโมงครึ่งครับ วันนี้ ข้างในมีงานนะครับ งานแต่ง โอ้วันนี้แดดแรงนะครับ อ้าวไอ้นี่ไม่ไปทำงานอ่ะ ไอ้หนุ่มอบต นี่ครับสวนหน่อไม้ฝรั่งเขาเก็บหน่อไม้ฝรั่งกันนะครับ โลละเจ็ดแปดสิบมาครับตอนนี้ ได้แพงอยู่ เก็บหน่อไม้ฝรั่ง ขายให้ฝรั่งญี่ปุ่น นี่ครับบ้านหลังนี้ก็บานช่างมาฉาบอยู่นะครับ นี่ครับ ได้ผัวฝรั่งนะครับ นี่ครับลงหม่อนนะครับ นี่ลงหม่อนนะครับ เนี่ย เนี่ยลงหม่อนครับ วันนี้โอ้โคตรร้อนเลยครับ แค่เก้าโมงครึ่งครับนี่ แดดร้อนเปรี้ยงเลย อ๋อ คนเยอะนะครับมีงานแต่งครับข้างใน นี่ป้าตุ่นนะครับป้าตุ่น ป้าตุ่น สงสัยไปงานแต่งมาครับ <laughs> นี่ครับถึงแล้วครับสี่แยก นู่นครับข้างในนู่นเป็นงานแต่งครับรถจอดตึมเลยครับ แต่ผมไปส่งน้ำครับเลี้ยวซ้ายครับ นี่ครับบ้านชำบอน เป็นผมนี่งานแต่งไม่ค่อยอยากไปนะครับ เพราะว่าจะ <laughs> ไม่ได้ไอ แต่งไอ ไอคนมางานแต่ง คืนครับ ไม่ชอบงานแต่งครับ ชอบเอาเลย <laughs> ชอบเอาเลยดีกว่าครับ นี่ครับถึงแล้วบ้าน Toy caraudio รั้วม่วงเขียวน้ำเงินนะครับรั้วหลายสีนะครับ ไม่รู้อยู่ป่ะไม่รู้เอาทำไมปิดประตูวะ อ๋อ น่าจะอยู่นะ ลากให้สองสามที่นะครับ Toy caraudio เนี่ย นี่ครับเครื่องเสียงครับ นี่ครับ ไว้ออกงานครับ ออกงานสงกรานต์ครับ เดี๋ยวจะไปส่องชัดๆได้ดูครับ เดี๋ยวลักเสือยางก่อน
มาเมื่อเดินในหัววะนะมีชักแท้นะเดี๋ยวนี้ ไปมัดแก้นในเท่าคน
โอ้มีแล้วเว้ยบอกก็ดิ
บัว
โอ้ลุ้นยังวันนี้
ไปมัดแก้นในเท่าได้ เอ็นตกก็เดี๋ยวเบอร์หกวะ
ไปมัดแค่งานแต่งอะ
แตงนี้ผอยนะ เนี่ยแตงสิไหวก็ได้หู
เอา
โอ้มึงเว้นดังคืน
แต่งกันเนาะ
ก็แตงรถที่ปวด เขาอยากรถไล่ตัวอมหมอเอวะ
เอา เอา แล้วเบอร์โหออกอยู่ไหนวะ
อ่าหัวก็ที่เที่ยวแน่หรอ
เอาโหออกแล้วบ่มีเงินก่อนแล้วเนี่ย
อ่ามันไม่มีเงิน
โอ้กลับมาบอกเฮ้ย โอ้ย
เติมแล้วก็เบิดเบิดแล้วก็เติมด้วยใช่ไหม
ได้ปะ เอา โอ้ยหอนเลย
ไม่หอนจัด
เอาตายนี่ก็
ตุ๊ก
ศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เอา
โอ้ยของสองด้วย
ศูนย์บอกของเจ้าเนี่ยเดี๋ยว
แปดศูนย์
ศูนย์
หกเจ็ดสี่
เดี๋ยว เฮิมคุยก่อน เฮิมซื้อคุยก่อน
เริ่มเจอกัน ได้หัวไม่ดักอะเมื่อวานเนี่ยมีเบอร์โหน้ำบ่ บ่ว่า นี่โหน้ำน้ำมีน้ำใช้นะ มีเลยในบล็อกสต็อกกัน
เอา เขียนเป็นซื้อไว้เนาะส่งน้ำเด้อ
เออช่วงนั้น
อืม
ถูกนะ
เขียนซื้อไว้เนาะกิด เขียนซื้อไว้หอมเหรอ
บ้านแต่งงานอยู่ไหน นอน
สี่แยกตรงไปครับ
แยกส่งไป
สี่แยกตรงไปครับ
ไปเดี๋ยวเข้าไป